Five, four, three, two, one, zero.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา สวัสดีครับ วันนี้รายการเกษตรลุยสวนจะพาทุกท่านไปยังจังหวัดพิษณุโลก เราจะไปดูกันว่าที่นี่มีสินค้าเกษตรอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง จังหวัดพิษณุโลกมีพืชหลากหลายชนิดที่เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัด เช่นข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลัง และอีกพืชหนึ่งที่กำลังมาแรงก็คือ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ซึ่งวันนี้เราจะพาพวกท่านไปดูการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนอกฤดูกันครับสวัสดีครับ มาพบกับผมพีรพล สุธงษา กับรายการเกษตรลุยสวน ตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงเรียนรู้การผลิตมะม่วงนอกฤดู แอบได้ยินมาว่าที่นี่สามารถผลิตมะม่วงเงินล้านได้ เราจะไปสอบถามเจ้าของสวนดูว่ามีเทคนิควิธียังไงในการผลิตมะม่วงเงินล้าน ตามมาเลยครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับคุณลุง
อ่าสวัสดี
เอาได้ข่าวว่าที่นี่สามารถผลิตมะม่วงนอกฤดูเงินล้านได้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนนี้ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เหลือแค่เงินแสนเอง
เอ้าทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ก็แบ่งให้ลูกทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อ้าว เหรอ <laughs> อ้าวผมก็ว่าเขาว่าที่เนี่ยผลิตมะม่วงนอกฤดูได้เงินล้าน
ลูกทำ
แบ่งให้ลูกไปแล้ว
ครับเมื่อก่อนนี้ใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
เหลือแค่เงินแสนพอ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว อยากจะรู้วิธีเทคนิควิธีที่ทำมะม่วงออกนอกฤดูเนี่ย คุณลุงมีเทคนิควิธียังไง บอกท่านผู้ชมได้ไหมครับ
โอ้เทคนิคนึงมีเยอะแยะหลายอาจารย์เนาะทีนี้ข้อสำคัญอยู่ที่การเตรียมต้นให้พร้อม
การเตรียมต้น
ใส่ปุ๋ยใช่
การเตรียมต้นเตรียมยังไงครับ เตรียมต้น
เตรียมยังไงก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ
คุณลุง
รักษาดู
พาไปดูได้ไหม
ได้
ไป
ไป
งั้นนะเนาะ
ไปไปเลย
คุณลุงครับ ในการเตรียมต้นมะม่วงเพื่อทำมะม่วงนอกฤดูเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ขั้นแรกเลยก็ต้อง ก่อนตัดแต่กิ่ง ก็ต้องให้ปุ๋ยทางดินซะก่อน
อืม
นะ ให้ปุ๋ยทางดินโรยไปทั้งปุ๋ยคอกทั้งปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบห้า
อืม
สิบห้าสิบห้า แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่ง
ตัดยังไง
อ่าเนี่ย
อ่าตัดให้ดูหน่อยสิ
มันมันมันทึบมากเกินไปก็ไม่ได้มันต้องให้มีโปร่งรับแสง
อ๋อโปร่งรับแสง
เอ่อ แสงมันจะต้องถึงพื้นไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับครับ
แล้วมะแล้วมะม่วงได้รับน้ำฝนสัก ให้อิ่มก่อนนะ
หลังจากมีการ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปที่คุณลุงอาจจะต้องทำ คือขั้นตอนอะไรครับผม
ก็ต้อง พ่นสารเคมีดึงยอดเขาเรียกดึงยอดทำยอดทำยอดอ่อน
ทำยอดอ่อน
อ่า โดยใช้ ไทโอยูเรียกับปุ๋ยสูตร
อ๋อ
สิบสามศูนย์สี่สิบหก
สิบสามศูนย์สี่สิบหกนะครับ อ่า
อัตราสองโลครึ่งแล้วก็ไทโอยูเรียครึ่งโลต่อน้ำ สองร้อยลิตร
อืม
พ่นไป จำนวนสองครั้ง ห่างกันหนึ่งสัปดาห์สองครั้งพอพอพอได้ยอดอ่อนแล้วก็ ดูแลรักษาพ่นเชื้อราฆ่าแมลงไปจน ใบเริ่ม เริ่มครึ่งแอกครึ่งแก่ครึ่งอ่อนนะนะเขาเรียกเพสลา ทีนี้ก็จะมีขั้นตอน ราดสารแพคโคบิวทาอัตราต่อทรงพุ่มหนึ่งเม็ดสำหรับน้ำดอกไม้นี่ สิบกรัมต่อทรงพุ่มหนึ่งเม็ด วัดทะลุซ้ายขวาเลยนะ หลังจากไอ้ราดสารไปแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่หลังราดตามด้วยพ่นทางใบด้วยศูนย์ห้าสองสามสี่ปุ๋ยปุ๋ยเกตนะจำนวนสักสี่ห้าครั้งราดสารพอได้อายุสักเเดือนครึ่งสี่สิบห้าวัน
อืม
ให้พยายามติดตามรายงานอากาศว่ามีมวลอากาศเย็นจะกดลงมาแล้ว
อืม
ละลอกแรกละลอกแรกยิ่งดีเพราะว่าต้นไม้พอมีอากาศเย็นมากระทบละลอกแรกเลยนะจากร้อนๆเนี่ยมีมีเย็นเข้ามาถ้าเราดึงได้จังหวะตรงนั้นปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะเป็นดอกเนี่ยสูงมากเลยนะเพราะว่าอากาศเนี่ยเป็นปัจจัย
จาก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นปัจจัยปัจจัยใหญ่เลยจะมีที่ว่ายานุ่นยานี่จะมาทำให้แทงดอกแทงอะไรนี่มันมันอันนี้มันโฆษณากันไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ก็คือปัจจัยหลักก็คือ
ไม่จำเป็นนะปัจจัยใหญ่คืออากาศ
อากาศ
ตกไร่ละ พันห้าร้อยกิโลต่อไร่
พันห้าร้อยกิโลต่อไร่
โดยเกณฑ์เฉลี่ย
อืม อ่าแล้วผลผลิตที่คุณลุงขายได้เนี่ย อ่า คุณลุงเอาผลผลิตไปขายที่ไหนครับ มีวิธีขายยังไง
มีบริษัทจะมารับซื้อที่ที่ที่ถึงที่สวนลุงเลย
อืม
มีบริษัทเป็นบริษัทสวีปบริษัทส่งออกนอก
ส่งออกนอก
มาโดยตรงไม่ต้องผ่านกัน
ส่งออก อ่า ประเทศไหนบ้างครับเนี่ย
ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีเป็นหลักแล้วก็ไปทางยุโรปเป็นบางส่วน
ญี่ปุ่นอืม ยุโรปเป็นบางส่วน แล้วราคาดีไหมครับ ตกสูงสุดนี่กิโลละเท่าไหร่
สูงสุดตั้งแต่พฤศจิกามาจนถึงกุมภาก่อนเทศกาลตรุษจีนนี่จะอยู่ที่ถ้าน้ำดอกไม้สีทองนี่จะอยู่เกินร้อยบาทอะ
เกินร้อยอืม
ร้อยร้อยห้าบาทอยู่ในเกณฑ์เนี้ย
ครับแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย
อืมของคุณลุงนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ย อ่า ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
เป็นน้ำดอกไม้นี่อยู่ประมาณห้าหรือหกไร่เนี่ยมันมันอยู่
ห้าหกไร่นะครับ
ครับ
ไร่ละพันห้าร้อยกิโล กิโลละหนึ่งร้อยบาท อืม ก็เป็นอ่าอาชีพที่อ่าสร้างรายได้ให้กับคุณลุงนะครับ คุณลุงคิดว่ามะม่วงอ่าน้ำดอกไม้เนี่ยอ่าเป็นอาชีพที่แบบมีความมั่นคงไหมครับ คุณลุงคิดว่ายังไงครับ
ถ้าปัจจุบันนี้ลุงคิดว่ายังมั่นคง
ยังมั่นคง
ตลาดยังต้องการมากยังยัง ยังมีทางไปอีกอีกอีกยาวไกลพอสมควรเลย
อืม
โดยเฉพาะน้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
ตลาดยังต้องการอีกเยอะ
เห็นไหมครับว่าการผลิตมะม่วงนอกฤดูนั้นสามารถให้ผลตอบแทนและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้เทคนิคและวิธีการที่จะทำให้ต้นมะม่วงนั้นสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ด้วย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณลุงเสาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาถ่ายทอดความรู้เทคนิคในการทำมะม่วงนอกฤดู ให้เรารับทราบนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรติดตามเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย